เอิดพี่น้องเอ้ยเปิ๊บโอ้ยเนาะพุ่นๆๆอ่จักโลปลายพี่น้องอื้เนาะโอๆบ่ไหวคบแล้วเนาะอ่าแกงกแม่นเนาะแกงก็ได้เนาะแกงก็ได้ยก็ได้ก้อยก็ได้ t k พี่น้องกับสบายดีเด้อกับสบายดีพ่อแม่พี่น้องวัสดุสกุนตอนนี้ทางบือจิตอื่นนะมาหาทางเฮ้ยปิกพิ่นเนาะป้าต้องรวยอ่ะสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดีแย่ใครมุดแดงบ่ป้าโต้อขึ้นได้หลายแท้นี่ป้าโต้องขึ้นได้แค่นี้น้องพ่อพี่น้องแย่ใครบ่โออยู่ใช้อยู่ใช่นะอยู่ใช่บ่ใครแบบไรเอ็นนี่นั่น ลกิโลบ่คืออ่าสำนีกคือค่าประมาณเท่าไรนี่นะแสนปลายละสองกิโลนึ่งแสนโอ้กิโลละแสนเลยแม่นบ่อืมเห็ดอย่างไรน้องพ่อพี่น้องพูดนี่ใช่พูดนั่นก็มีแม่นบ่ฮะโอ้ว่าไปพ่มพุ่งครับไปพ่มไปพ่มโอ้น้องพ่อพี่น้องคือน่ะทั้งบระชิดเองน้องพ่อพี่น้องเนาะหามาเพื่อนเน้อหามาเพื่อนของเอึยปิ๊กเพื่อนพี่น้องเอ้ย ่แต่ว่าเพิ่นอ่าโอยู่เนาะอ๋อแต่ว่าเพิ่นโอยู่พี่น้องเลยก็เลยว่าสีพากันนะนะมาถามไทยเนาะบุ้งว่าอันนี้ก็แม่นแม่นบ่นี่กะโอ้เอ้าน้าสบายดีอ่าด๊อกเอาไปไปพุมพูนเนาะพุ่มพูมาพี่มาพี่กขมาชื่อนี่สิขายเลยบ่ต้องต้องช่างโลกันแม่นบ่กะกะก็ได้เนาะกะกะก็ได้เนาะแม่นบ่ เบิ ừng, no à à nó, oh, p, uh, uh, ้งพี่น้องอุดหนุนเพิ่นก่อนแต่หาคู่มือบ่โดยโอ้พี่น้องเอ้ยเบิ้งเด้อเนาะทางบือจีดิงก็นแหลหาครับปน้าอันนี้ลูกชายบ่นี่นะไส้โอ้มี่เนี่ยใส่ให้ทั้งลูกวัวแบบนี้เปเบิ่งเดี๋ยวสิไปหาเบิ่งเนาะของยางแล้วกินคนมีเบิ่งของยางนะอาลงก่อนก็ได้ปะนี่ต้องลงก่อนได้หนิเนาะ บึงกว่าหน้าพี่น้องซื้ออะ่าใครมดแดงเมื่ออสู้สะพ่อสะแม่กินกว่าหน้าเนาะดูเขาท่าเขาท่าขักอยู่พี่น้องไอ้ไข่มดแดงเนาะแม่ปิ่งมันพี่น้องนี่ดิเนาะโอ้ขึงกระดาเลยนี่เนาะอืถุงทุงอย่างมีบ่อนรงไหนถุงอย่างมีบ่อหน้ากิ้วก้อนใส่นั่นนั่นกิ้วแม่เนาะก้อนกิ้วแม่มันออกบ่จัดการอยู่นี่เลยได้บ่ มันมีบ่เนาะยืมคู่ยืมกระถางแแถวนี้เน้นเนาะพอพี่น้องทำนู่นแถวนี้เนาะอืมเพราะว่าบ่ได้กินไข่มูแดงมากนี่หล่นแล้วพี่น้องหลายแล้วเนาะอันนี้คือแบบอ่าเนยแบบชดๆห่อนๆเลยเนาะแมนบ่โอ้ดูดอืออืออืออืคือแบบไม่ฆ่าเพิ่นบ่ ม่ค่าเพิ่นมาซื้อเลยแม่นบ่ม่ค่าเพิ่นมาซื้อเอาอืมสี่โมงกับเพิ่นกับม้ามาอยู่นี่เลยแม่นบ่อืมขบมาชี้ชื่อเอานี่แต่ว่าเขาต้องได้ตักเชื้อหนาก่อนแม่นบ่ขบมาเขาสิเอาใส่ถุงเลยมันบ่ได้แม่นบ่มัน่มแม่นบ่ครบใครมันก็ะเตะบ่๊นะะอ๋อดยเด็ดนี่เพื่อนของกันนะเอ้ยบิ๊กเพื่อน่เด้เพื่อนมีน้ำก๊อกอยู่เด้ เดี๋ยวเๆสิเปีุ๊งมาให้เอาเอาตามนั้นเลยเมนบมมามาจัดไปเลยจัดไปเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวเปี๊ยเอาหนาทุงกันเด้อเพราะว่าคือตอนนี้เจ้ายังไม่ได้มีถุงเมนบโอ๋ออ๋อถ่ายอยู่นี่เนาะเสนะโอเคพี่น้องเป็นหนึ่งเด้อปามาเลยพี่น้องเอ้ยป้าต้องมีปิงเนาะไข่มุดแดงเพิ่นพี่น้องเ,เอ้ยเห็นจระเข้โตบ่ดนี้กิ้เวเมนโบอาแบบสุดๆฮ้อนๆเลยเนาะ เอาปอ้าก่อนแม่ฆ่าก่อนแน่นี่เนาะอือนะต้องกิ้วต้องกิ้วแบบนี้แม่นบ่รวยอือนี่ใส่จังเล็บอะไรตัวเมย์มันไะใส่กระถิ่มนี่นเนาะอืมอ๋มออันนี้เคลื่อนแม่เป้งแม่น,มนมมบ่รวยอือบึ้งบึ้งเป็นเป้งเม่เป้งเม่เป้งแม่นบ่อืม แต่ปลารสสะอาของมันนี่สิเปรี้ยวเลยพี่น้องแต่มันแต่เรื่อยนี่ด้วยเนาะคือเปรี้ยวมันมันเปรี้ยวมันมันเนาะลองก่อนอืมเปรี้ยวเนาะพี่น้องอยากกินข้าวในบ่อนึ่งก็แซ่บอยู่ข้าวท่าข้าวท่าพี่น้องเลยเขาวมาสีทองใช่ถุงเมื่อเร็วๆนี้มาได้เนาะมันครบแมนบ่ครบไข่เนี่ยมันชิชมแมนเนาะอืมข้าวท่าลองไว้ขัดคักขัดเนาะ เมื่อเก่งกระเมนเนาะแกงก็ได้เนาะแกงก็ได้ก้อยก็ได้ก้อยก็ได้คือพิษไอแบบนี้ได้ส์่ะบุพิษบ่ทำมากินชุกเลยเนาะมันหมดจักพิษแล้วถ้าข่อยขมไอ้ก็กินเ็ปจังไหนเนาะอยากเนาะอืมเป็นจังไหนเมื่อยีบบ่ลำบากยี่บ่เนี่ยใครมาแดงครบตะพูตะพูด้วเนาะ หนยอืมลำบากเได้มือมีอยู่แล้วอืมจีเด้เนาะหาของปลาชิ่แล้ไปขายเนาะเขาเอ้ยเอ้ยปิกด้ค่ะพ่อกันยู่บ่พ่นไปทั้งพุ่นเนาะเบ่แย่งกันไปหาไปนี่นี่เนาะไปหาไปนี่กัมันโมชนกันบ่แบบมันเกยเห็อยู่บ่ใช่ไหมสลายบ้านหลายเมืองลูกเอ้ยเบ่ะ อืมเข็ดพ่นผกพ่นผันงลงมาก็งลงมาพี่โอ้นี่พี่น้องแต่นตันกเก่งพูนักเก่งก็มาอีบบอนักเก่งก็มาอ<ม>ืมแต่ว่าไข่เมย์เมย์ก็คงนะมดแดงนี่คือทิพนเนาะมาเอามาไข่มันพี่น้องเลยอ่ะผู้ใด้เนาะเพ่อพี่น้องเคยกิน,ยน,นอยู่บ่ไข่มดแดงเนาะก็ทาดโอ้ไม่กระชันพี่น้องเลยแป๊บหน,น,นึ่งขอโทษเด้อเนาะ อยู่ดีเนาะกามุมนๆแบบนี้ก้อนเนาะคุ่นสั่นเห้ไข่มันตกก้อนพี่นอ้องก้อนเชียนะ,เอ,ะ,เ,นอะเอาทำไปจีติงก็เอาถุงมาแล้วเนาะอืมคักค่ะค่ะค่ะไปสองคนกับลูกที่นี่มั่งได้ไหมานี่ดูเป็นได้เมื่อยบ่เมื่อยบอ่เข่าเฮียนนี่บ่หนิไม่ได้เข่ามันบ่ แต่หาแยกไข่มดแดงซอยพ่อกูมือบ่บางมือก็บ่ไปบางมือก็บ่ได้ไปติอืมได้หลายอยบ่ของน้องนะเฮ้ยไปแนอนนาอนอนเฮือนนอนนานาไข่อยู่เนาะาเฮ็ดให้เฮ็ดนะอ่าได้เข้าหลายเด้เนาะโอ้ยบ่กุมดดกินลูกเอ้ยได้อี เนียน่าเฉปีนึงได้จากชอบคือว่าประุมอยู่กุมกินกี่เดะกี่บออยู่กันจะคนเฉบอเอาไปหาหกคนโอ้แต่ทุกเจ้าก็ใหญ่เบ้อได้แล้วว่าไม่ได้น่นะไ่ได้เล็กเล็กเล็กน้อยนี่เมนบอเลกปีได้น้องสิบส่องสิบสองสิบสาบอหาเงินไปชื่ออ่าส่งเอ้ยหมดพี่น้องเลย มมดครบเจ้เพราะว่ากินค่าก่อนหน้าเนาะเพื่อคำเพื่อคำกระปุกเป็นยังบ่เป็นยังบ่โอ้ยันว่าชงชีนั่นแท้สุ่โมเตะแล้วเนาะคอยเมื่อเอาเนี้ยเอาน้าใส่หน่อยเนาะเพราะหันมันอันนั้นเพราะหันมันเหน่งห่อใส่นั่นก็ได้ เพราะว่านี่คือพ่อของปลาเร่ๆพี่น้องเห็ดแบบนี้เร่ๆ<ม>เอเไ็ดเป้งมันพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นยังไงพี่นาะคขึอ้นอดอยู่บ่พี่น้องเลยขัดๆสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ว่าบ่ิจิตร้นน,านา้ำไข่มดแดงกับจังไลยกระกรับขอโทษขอแยน้ำได้หลายเด้อเนาะพี่น้องนี่ก๋เดียวที่ชื่อของปลาเมื่อต้นพอกเมก่อนเนาะเขาติดเป็นโลที่มือหนึ่งนะไล่ท่ายมือหนึ่งนะ บเสร็จกันลูกไปลโกไปดิไปกันลูกเสร็จเช้ากันอืมโนเสร็จเช้าบ่ดิ้งเสร็จเช้าอืมเมื่อไรลูกอาหุกทีดโอ้ด้วยด้ยโอ้ที่น้องเลยฮะเดี๋ยวสีอุ่นนุต่นเนาะน่ะเพราะว่าขาเจ้ามาเอาอยู่หน้าเลยมันบ่มาอยู่หน้า สี่โมงขัเจ้าก็มาอืมกระมาชื่อไข่เนาะพ่อพีนอ่น้องขับจะได้หนีเนาะมาเพื่อนของไอ้ปิ๊กเพิ่นอยู่นี่แต่ว่าเพิ่นกะ<ด>แต่หายใใเงี้ยไข่มาแดงขึ้นกันคือสี่คำพูดได้เพิ่นมาเนาะโดยอืม<ด>อันนี้สีาพากันเมื่อบ่เนี่ยนะ<ด>ยมาหน้านี่ย เมื่อน่เที่ยนเทียงมอนอะไรนั่นมาเทียงเออเมื่อหากินข้าวกินน้ำก่อนแน่นอนเอาเอาพี่น้องเลยแกลแล้วแกลแล้วนี่ก็ซื้อไข่มดแดงเลยก็ชิพากันออกนอกเลยพี่น้องเพราะว่าหิวข้าวหิวน้ำนะพี่น้องเอ้ประเด็นก็ได้อยากกินข้าวกินน้ำแน่นอนแต่ว่าซื้อไข่มดแดงเมื่อก่อนน้องพอได้ตอนพอกับแมยพัจาปณาดู ต้องเลยคิวแบบนี้เนาะคิวจนเบิดพุณไหนเนาะคิวจนมันเศร้าติดคุณนบ่เนี่ยืมโอ้บางในเด้เนาะบางแล้วพี่น้องนี่แหละอาชีพเฮาเนาะทันสิปเปอร์หายแยกอื่นบัดจักสิไปทางไหนบ้านเฮาเนาะแม่นบ่โดกอืม นี่แต่ว่าเราถาเห็ดให้เห็ดหน้านี่เลยเนาะอืมพี่นะนี่ไข่เนาะไข่มันมันมันคือเพิ่นว่ากัวแห้งคักเนาะกลัวไว้เนาะแม่นบ่เนเปัวอืัวอืัวมันเพราะว่าตอนนี้น่ะมันยังนันอยู่เนาะยังบ่ทันได้เป็นหลายไม่เป้งมันบ่ทันเป็นหลายมันหากับ นั่นเริ่มนั่นอุ้นเดือนห้าเดือนห้าเดือนห้าก้อยไปไปเป้งมันเขียวๆนะฮะขิงมันมันเนาะหนอเนาะอ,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 อืมได้ดีนี่ได้ดีนี่น้องคนนึงอืมอเดีย๋ยวสิกินน,นะน่ะเมื่อให้แม่เพิ่นก้อยใส่ผักหอมผักบัวเนาะอ,อืม cứ chỉ ừ. Nhưng bộ hoa bò, nhắn dịch bên bò lo đến nhỉ nó Thì nó ngay, nó sẽ nó làm ừ. lúc ba Ui. ta Ui, nó nhanh khác đi ừ. Chôn nó mai đúng chôn đúng. Ừ. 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 Đó, gì này. Nhìn ừ. đó thủi này hả, chôn bằng gì đó Nhanh nhanh quá Thầy tuần này Nhanh chị mẹ phê Ấn hồi nó không nè, mẹ phê hả Nhanh ไปยังเพิ่นเนี่ยไปยังเ่งเอาก็ไก่ก็บกินข้าวไก่แล้วเชียจได้โอ้งเร็แ่ไหอือไก่แลลวไก่แล้วไก่แหลกอ่าคายคลายเป็นถวยบ่หรือจะได้กินโลออเห็นไห้าเพิ่นมาลาเทาอืมอ่าตูหน่าอันหลทางนะอ่าเพิ่นเอากระต้นองอ่าตะนางนะ ตอมอืมไข่ตื้อไ่ตื้อเมนบเมนไก่รีบไปอเบิ้งจบบิ้งจบบิ้งบันนี่เอดเอดพี่น้องเ้ยเอดโอ้ยเนาะน่นนอ่จากโลป่าพี่น้องเนเอเบ่ไหวมันครบแล้วเนาะจังไหนจังไเสียงงได้ปะ ตอมบิ๊กแล้วก็สีนั่นอยู่บ่ต้องต้องตีบ่ป่ะจ๊ะอน้องรามาตีออเนาะน่่วงเกินอืมบังรโอ้ยพี่น้องเอ้ยพุ่นพุเนาะค่ค่คคคคะอืมพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลางนั่นได้คนไข่ตัวมันตึงชํานี่เนี่ยกินคักกินคักเนาะเพือเป็นนางเนาะบุปันใดไก่ต่อกินได้ไม่เป้งมันเบิ่งเด้อเบิ่งไก่กินไม่เป้งเด้อเอาพี่น้องเอ้ยกันมีแต่มาไปเรื่อยๆเด้อเนาะอ่าเบิ่งกันแบบเงียบเงียบเลยพี่รองดีเนาะดีเลยดีเลยปึ๊บนี่เนาะอืรสชาติมันๆเนาะ ขับอยู่ไม่ได้โอ้ขั่วเนาะอือ่าแม่นี่แกงมะแวินไข่น่านะแกงใช่เปลาคอแกงปลาคอเนาะโอ้ทั้งต่วมุกโอ้แม่ไม่ได้สิเมือม่อชื่อปลาคอคนหนึ่งมันนี่ยตลาดแรงอ่ะมีไรบ้างจิตเฮ้ยอยู่ตัวเมืองที่นี่อยู่ตลาดมัอยังกับโบอุดละก็ถ้าก็ถ้า,ถาคือว่าเนี่เออตีคนคำบุญเนี่มาเนาะบ่จ๊ะ Kamaka, gian hầu chân muna, vunai bunen, mada nó bunet muna bunet sợi. Oh, nyên đi. Hm, nyên đi. Hm, nyên đi. Hm, nyên đi. đây nyên đi. nó nyên đi. Hm, nyên đi. cái bưng bưng อึ้บอืมไปเดูเป็นต่แซ่เป็นต่แซ่พี่น้องเลยโอ้นี่เลยพี่น้องเอ้าครบแล้วครบเลยเนาะถือว่าสู้เอาเนาะนี่เราโมือแดงนี่เนาะด้ออืมสู้สู้ความอยากได้ความทุกข์ความทุกข์บ่ความอ่าคันโมเฮ็ดบ่บ่ได้เนาะ Tông từ năm em bò. Jem bắn tay em bò. Từ năm sẽ con chắc nổi vĩnh ơi. ấy, long carbon carbon? Carbon today, cho chị khai hai nó. Hm, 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 này hm, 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 ได้เมื่อกินแล้วพี่น้องเอ้ยบันนี้ก็ได้เมื่อนี่เมยง่องในนอนพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อไข่มดแดงเนาะโอเคพี่น้องเป็นหนึ่งเนาะไปบันนี่เนาะเอ๋อบันนี้ก็ซืได้ไปเบียกต่อเด้อจะได้ก็ขมุกขบใจได้เลยเนาะออ้ยเป็นหนึ่งเสียนเศร้านะพ่อพี่น้องโอเคเนาะโอเคเด้ออ่าพอดีงานไม่ค้าเพเ่้าเลยเนาะเออเตย์ไก่เนาะนี่เนาะมาต้องได้จังได้ก็ขบใจได้เลยโอเคโอเคเอาสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดี เด้อเด้เอาพี่น้องได้เด้อเน้องใครมวยแตงพี่น้องอ่าซื้อเมื่ออ่าซูโฟกับเม่นเนาะอ่าอ่าพี่น้องลายเตอร์น,นี่เนาะกินนี่ป้อตุคือสิคักพี่น้องเลยเอาจังไหนก็คือว่า,า,าเด้อน้องพี่น้อง การขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรจุุคนที่ว่าเข้ามาติดตามคำส้มแล้วก็ให้ยกำลังใจเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ท่านผู้จิตดีก็คือแสดงขอตัวจบคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าไปพบไปพบก,กันคลิปต่อไปพี่น้องเใยสำหรับคลิปนี้ท่านผู้จิตดีขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดียดพี่น้องเอ้ยโอเคเด้อ